อ่า สวัสดีครับ วันนี้ก็ จริงๆตั้งใจจะงด น้อง ประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ นี่ก็ <laughs> ผ่านมาได้แล้วหนึ่งวันนะฮะ ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอเค ก็ว่ากันไปนะครับ อืมนะ วันนี้มาที่ Malbec นะฮะ โอ้โห ตัวนี้ เป็นกระแสที่ค่อนข้าง มาแรงมากนะครับสำหรับ นักชิมบ้านเราตอนนี้นะครับ เทราซาสจากเมนโดซาของ อาร์เจนตินานั่นเองนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้นี่ ต้องลองต้องแบบต้องชิมให้ได้ละมุนอะไรไม่รู้แบบ สารพัดของการ มีรีวิวเกิดขึ้นช่วงเวลานี้นะครับ ก็เลย อดใจไม่ไหวกะว่าจะ เปิดสักเดือนหน้านะฮะ ก็เป็นสไตล์มาเบก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีม่วงเข้ม แล้วก็ กลิ่นก็ค่อนข้างจะ มีวานิลาดีดขึ้นมาชัดมากนะครับ ผมเปิด แป๊บเดียวเองนะครับ แล้วก็ไม่ได้ดีแคนด้วย ก็กะว่าดูให้มันรู้หน้ารู้หลังกันไปเลย อืม อืม พูดได้คำเดียวว่า <coughs> ดุดันมากนะครับตัวนี้ แล้วก็ คิดว่าถ้าถ้าให้น้องหายใจสักพักหนึ่งเนี่ย เขาน่าจะ แสดง อากัปกิริยาที่เป็น Malbec ได้ ดุดันกว่านี้อีกนะฮะ น่าสนใจครับตัวนี้